God bless the Pope.
ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร พระสันตะปาปา ณ ประเทศฝรั่งเศสนั้นได้มีงานสำหรับพระสงฆ์อยู่งานหนึ่ง แต่นักบุญหลุยส์ไม่อยากไปประเทศฝรั่งเศส นักบุญหลุยส์ต้องการจะเดินทางไปเผยแผ่พระวรสารให้กับชาวอินเดียแดงในอเมริกา นักบุญหลุยส์จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปยังกรุงโรม เพื่อจะถามพระสันตะปาปาว่าให้ช่วยอะไรที่ประเทศฝรั่งเศส ระยะทางไปยังกรุงโรม นักบุญหลุยส์มีแต่ไม้เท้าอันหนึ่งในย่ามเล็กๆของเขาที่เขาสะพายบนบ่า ในนั้นมีหนังสือภาวนา สายประคำ และรูปพระแม่ที่นักบุญหลุยส์สลักเองด้วยความรักและความศรัทธาอย่างยิ่ง ในที่สุดนักบุญหลุยส์ก็เดินทางมาถึงกรุงโรม และเข้าเฝ้าพระสันตะปาปา
โอ้ พระสันตะปาปา ท่านอยากให้ช่วยเหลืออะไรที่ประเทศฝรั่งเศสหรือ เราไม่อยากไปเลย เราอยากไปเผยแผ่พระวรสารให้กับชาวอินเดียแดงมากกว่า
พระสันตะปาปาตรึกตรองสักครู่ และวางมือบนบ่าของนักบุญหลุยส์และพูดว่า
ลูกเอ๋ย มีงานมากมายสำหรับลูกในประเทศฝรั่งเศส อย่าได้ไปที่ไหนเลย
นักบุญหลุยส์ได้ยินดังนั้นก็คิดได้ว่า
ในเมื่อพระเป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์เช่นนั้น เราก็จะไปที่ประเทศฝรั่งเศส
หลังจากนั้นนักบุญหลุยส์จึงเดินทางกลับไปฝรั่งเศสด้วยความยินดี คุณค่าพระวรสาร ความสุภาพถ่อมตน ผู้ใดถ่อมตัวลง ผู้นั้นย่อมได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น ผู้ใดมีใจสุภาพอ่อนโยน ผู้นั้นย่อมเป็นสุข ผู้ใดมีใจสุภาพเหมือนเด็กเล็กๆ ผู้นั้นจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรสวรรค์ เกร็ดน่ารู้ พระสันตะปาปา คือมุขนายกแห่งคริสตจักรกรุงโรม และผู้นำคริสตจักรโรมันคาทอลิกทั่วโลก คริสตจักรนี้ถือว่าพระสันตะปาปา เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งจากนักบุญซีโมนเปโตร อัครทูตของพระเยซู สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส เป็นพระสันตะปาปาพระองค์ปัจจุบัน ตามการประชุมเลือกตั้ง พระสันตะปาปาในวันที่ สิบสาม มีนาคม คริสตศักราช สองพันสิบสาม